พวกมึงเรียงแถว ด้วยตามความหล่อของตัวเองเลย เอา มึงเรียงแถวกันให้ถูกได้ไหมเนี่ย
นี่การันตีคนที่สองหล่อที่สุดรองจากกูถูกแล้ว
รอยสุดอยู่ฝั่งไหน
นี่
รอ สภาพมึงหล่อแล้วเนี่ย
ก็หล่อแล้ว
เอาแบบอย่างอื่นเนี่ย
เอานี่เลยทั้งหมดแถวตรง ตามระเบียบพัก มึงเป็นอะไรมึงเนี่ย
ก็ให้พักเนาะ
พักนี่อย่างนี้พัก
โอ้ พักบ้านมึงจะยืนอย่างนั้นเมื่อย
ก่อนอื่นเลยกูจะให้นับเลขทีละคนยืนคนที่เท่าไหร่นับคนที่เท่านั้น
โอ้จะมาสมัครเป็นทหารแล้วแค่เรื่องนับเลขกระจอกเกิน
นี่มึงมั่นใจว่ามึงนับได้
ได้ครับ
เอ้าคนที่หนึ่งนับ
1 2 3
4 5
กูบอกว่าอะไร ทหาร1 2 3 4 1 2 3 4แบบนี้ไม่มีความเข้มแข็งอย่างนี้มึงเป็นทหารกันได้ยังไงวะ นับ
1 2 3 4 1 2 3
มึงไม่แบ่งคนอื่นบ้างเหรอ แบ่งคนอื่นบ้างเข้มแข็ง
1 2
2 4 5
อีกที
1 3
รีบไปไหน นับ
4
นับ
3 4
2นับ
3
มึงพร้อมดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงหัวกูหลุดแล้ว
ไม่ได้เตะกูดอก
นับ
1
นับ 3 3 3 3พวกมึงนับเป็นจังหวะสามช่าขอสามช่าเลย สามช่ามา
1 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 2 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
กูได้ยินแต่ซ่องซ่อง
2 2 2 2 2 2
แสดงว่ามีกะลี
สาม เอาเลย
มัวแต่เต้นค่ะ
นับ
เลย นับ 3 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
4 4
1เร็ว เรื่อยๆเลยสามชาติเรื่อยๆเลย
1 1 1 1 1
จังหวะจังหวะ
1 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 3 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 4 5 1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  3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  1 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 3 3 3 4 4 1 1 1 1 1 4 4 3 3
แล้วเนี่ยสามแล้ว
3 3 3 3 3 3 3 3 3 1 1 1 1 3 3 3 3 3 1 1 1 1 3 3 3 3 3.
ไม่นับแล้ว พอแล้ว โอ้กูจะห้ามใครดีนานเลย เอาตัวขายเอาตัวขาย
แล้วเลือกตีแต่พวกหัวโง่
ยืน คำผวนทุกคนมีกันอยู่แล้ว ของมึงอะไรวะ
อาหลีเฮียอาเฮียหลี
ไปท่องไว้ไปท่องไว้
ทหารแบกปูนโบกตุ้มไปโบกตึก
กูขออีกรอบ
ทหารแบกปูนโบกตุ้มไปโบกตึก
ฮะขออีกรอบ
ทหารแบกปูนโบกปูนไปโบกปึก
สรุปใครแบกใคร
แบกตูนไปโบกตึก ทำหลายรอบอ่ะมันเป็นยังไงแบกตูน
ไปท่องไว้ไปท่องไว้เอาชัดเจนชัดเจนทหารแบกปูนถือปูนไปโบกตึก เอา
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
จำดีๆขออีกรอบ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
โอเค ขอสามช่าพูด QR code ของตัวเองเป็นจังหวะสามช่า สามช่าแล้วสามช่า เดี๋ยวจะพูดให้ดู เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหูหมูมาแย่หูหมีเอาหูหมีมาแย่หูหมู หูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมูแบบนี้
อาหลีเฮียอาเฮียหลีอาหลีเฮียแล้วก็อาเฮียหลี
ท้อง ท้อง
ทหารแบกปืนถือปืนโบยทหารแบกปืนถือปืนไปโบก
มึงก็ไม่ชัดเหมือนเดิมเอ้า
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำชามเขียวความเช้าเช้าขาวความ ทหารถือปูน
ปูปูหรือตึกเอาดี
ทหารถือปูนเบิกปูนไปโบก
ขอจังหวะสามช่าไวขึ้นหน่อยไวขึ้นหน่อย
อาลีเฮียอาเฮียลีอาลีเฮียแล้วก็อาเฮีย ทางแดงปูนบกตูนได้บก
บอกเอาอะไรของมึงแล้ว
ทางแดงปืนบกปืนไปบกตึกทางแดงปืนบกปืนไปบกตึกทางแดงปืนบก อาไปปืนบอกปืนไปบอก
เอาแล้ว
อาลีเฮียอาเฮียลีอาลีเฮียอา ทางแดงปืนตื้อปืนไปบกตึกทางแดงปืนบกปืนไปบกตึก โอเคทองอยู่
พี่ครับ
เขากลัวพลาด
พี่
พี่ตามมึงแล้วพี่ เอ้า
ชับเขียวความเช้าชับข่าวความค่ำชับเขียวความเช้าชับข่าว อาลีเฮียอาเฮียลีอาลีเฮียแล้วก็อาเฮียลี ทางแดงปืนตื้อปืนไปบกทางแดงปืนตื้อปืนไปบก ทางแดงปูนแดงปูน
เอา
ชับเขียวความเช้าชับข่าวความค่ำชับเขียวความเช้า อาลีเฮียแล้วก็อาเฮียลีอาลีเฮียแล้วก็ ทางแดงปืนตื้อปืนไปบกตึกทางแดงปืนตื้อปืนไปบกตึก อาลีเฮียอาเฮียลีอาลีเฮียอาเฮีย ทางแดงปืนตื้อปืนไปบกตึกทางตื้อปืนบกปืนไปบก อาลีเฮียแล้วก็อาเฮียลีอาลีเฮียแล้วก็อาเลียเฮีย
พ่อ มึงเลียผิดแล้ว
เกือบอ้วก
พอ เล่นมากพอแล้ว พวกมึงเตรียมพร้อม พรุ่งนี้3 โมงเช้า ขึ้นเฝ้าองค์พระมหากษัตริย์ ใครขาดวิแต่นิดวินาทีเดียว กูจะให้เจ้าตัดหัวพวกมึงไป เร่งตามกูมาไอ้ก้อย
เอาไปแล้วบอก
ไอ้ก้อยไปไหนวะไอ้ก้อย
ถ้าเดินมาขนาดนี้ไม่นั่งตักเราเลยแล้ว เฮ้ยไปชน
ไอ้คนจะเปลี่ยนเสื้อก็เปลี่ยนไม่ทัน เล่นไวโพดกูใส่ก้อน
เอา แล้วมึงใส่ยังไงวะน่ะ
ทานแบบพื้นแบบพื้นบอกตึกทานแบบพื้นแบบพื้นบอกตึกทาน
พอแล้ว มึงใส่เสื้อกลับด้านไอ้ก้อย
ใส่ถูกแล้ว
กลับด้านเนี่ยกลับด้านแม่เขาก็รู้ว่าใส่ผิดเนี่ย สุดยอด
เสียงเอะอะไรอยู่หน้ามึง
บัดนี้
อะไร
ระหว่างทางที่ฉันเดินทางมาเนี่ย
ทำไม
ฉันแวะไปดูหมอดูตรงนู้นมา
ยังมีเวลาไปแวะดูหมอมาทำไม
เขาบอกว่าชื่อของฉันมันไม่มงคล
แค่หน้าเธอก็ไม่มงคลแล้ว
เป็นยังไง
ถวายบังคมพระยาค่ะมเหสี
ลามปามแล้วนี่ มีอะไรพูดให้จบ กูถีบไปโน่น
บัดนี้ก็กระหม่อมกำนันดาและลูกน้องเจ้าด้วงเจ้าดินเจ้าดอนขึ้นเฝ้าแล้วพระยาค่ะ
เจริญสุขเถิด อะไร สะกิดเลยนักหนาเนี่ยฮะ
อย่าตี
เฮ้ย มีอะไรพูดให้จบ